บั้งได้เลยครับ เวลาบั้งปลาที่เราจะทอดเนี่ยครับแนะนำว่าไม่ต้องบั้งถี่เกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบั้งถี่เกินไปเวลาทอดแล้วเนื้อปลามันจะหดแล้วจะทำให้ มันแข็งกระด้างนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบกรอบจะบั้งถี่ๆก็ได้นะครับ นี่ก็ปรับได้ตามความชอบครับอย่างผมเนี่ยปลาตัวไซส์ขนาดประมาณ6ขีดนี่ผมจะบั้งแค่2บั้งแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็แต่งรสด้วยเกลือครับนี่ใช้เกลือสมุนนะโรยลงไปให้ทั่วตัวปลาเลยครับ ปริมาณก็พอประมาณพอนะครับให้แค่พอมีรสชาติก็พอ เท่านี้ก็พอแล้วครับพร้อมนำไปทอดแล้ว เสร็จแล้วก็มาลงมือทอดกันเลย